บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่แปดเดือนกันยายน ในหัวข้อเรื่อง สร้างบ้าน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมมัทธิวบทที่สิบหก ข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบหก ข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ครั้นพระเยซูเสด็จเข้าไปในเขตเมืองซีซาริยาฟิลิปปี จึงตรัสถามพวกสาวกของพระองค์ว่า คนทั้งหลายพูดกันว่าบุตรมนุษย์เป็นผู้ใด เขาจึงทูลตอบว่า เขาว่าเป็นยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาแต่บางคนว่าเป็นเอลียา และคนอื่นว่าเป็นเยเรมี หรือเป็นคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ พระองค์ตรัสถามเขาว่า และพวกท่านเล่าว่าเราเป็นใคร ซิโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูตรัสกับเขาว่า ซิโมนบุตรโยนาเอ๋ยท่านก็เป็นสุขเพราะว่ามนุษย์มิได้แจ้งความนี้แก่ท่าน แต่พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงแจ้งให้ทราบ ฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหามิได้ เราจะมอบลูกกุญแจแผ่นดินสวรรค์ให้ไว้แก่ท่าน ท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ เมื่อท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะกล่าวอนุญาตในสวรรค์ด้วย แล้วพระองค์ทรงกำชับห้ามเหล่าสาวกของพระองค์ มิให้บอกผู้ใดว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับ โครงการก่อสร้างบ้านส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า มีการผลิตอิฐในพื้นที่ก่อสร้างประมาณ สามหมื่นสองพัน ก้อนต่อวัน นะครับงานยังคงดำเนินไปจนบ้านฤดูร้อนของจอร์จแวนเดอร์บิลที่สอง เสร็จสิ้นในอีกหกปีต่อมานั่นคือคฤหาสน์บิลมอร์ในเมืองแอชวิลล์รัฐนอร์ทแคโรไลนา ในปัจจุบันนี้นะครับยังคงเป็นที่พักอาศัยส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาด้วยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ห้อง รวมห้องนอน สามสิบห้า ห้อง และห้องน้ำ สี่สิบสาม ห้อง นะครับซึ่งกินพื้นที่อย่างน่าตกตะลึงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ตารางฟุต หรือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร คุณผู้ฟังครับโครงการนี้ซึ่งยิ่งใหญ่อย่างที่มันเป็น แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับพระประสงค์ในการสร้างตึกที่พระเยซูตรัสกับสาวก ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหก เมื่อเปโตรยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ นะครับพระองค์ตรัสว่าฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้ เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นหามิได้ นะครับขณะที่นักศาสนศาสตร์ถกเถียงถึงความหมายของศิลา แต่ไม่มีการถกเถียงเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเยซู พระองค์จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ให้ขยายไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกไปยังทุกชนชาติทุกเชื้อสายจากทั่วโลก คุณผู้ฟังครับ ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับโครงการนี้ก็คือพระโลหิตของพระเยซูที่สละลงบนกางเขนนะครับเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของตึกนั้นซึ่งพระองค์ได้ทรงจ่ายด้วยราคาที่สูงยิ่ง ขอให้เราเฉลิมฉลองการทรงเสียสละด้วยความรักและร่วมกับพระองค์ในพันธกิจอันยิ่งใหญ่นี้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าคริสตจักรสะท้อนให้เห็นพระคริสต์อย่างไรบ้าง นะครับและมีสิ่งใดบ้างที่อาจยับยั้งคุณไม่ให้สะท้อนถึงพระเยซูอย่างถูกต้อง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระเมษโปดกของพระเจ้าสำหรับการเสียสละของพระองค์ และขอทรงช่วยที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเฉลิมฉลองภายในจิตใจและร่วมกับผู้อื่นในครอบครัวแห่งความเชื่อเพื่อถวายเกียรติยศแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พันธกิจมานาประจำวันขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมนมัสการขอบคุณพระเจ้าในงาน ยี่สิบห้า ปีแห่งการเลี้ยงดูมานาประจำวันสีสันและบรรยากาศภายในงานพบกับการนมัสการขอบคุณพระเจ้าร่วมกับวง My Songs for Jesus ฟังคำพยานหนุนใจชีวิตและบทเพลงพิเศษเพราะๆจากศิลปินสนุกกับกิจกรรมต่างๆพร้อมกับสื่อสิ่งพิมพ์มากมายของพันธกิจมานาประจำวันนอกจากนี้พร้อมแล้วของที่ระลึกจากทางทีมงานท่านใดที่สนใจเข้าร่วมงานครั้งนี้สามารถลงทะเบียนด้วยการกดลิงก์ที่ทางทีมงานได้แชร์อยู่ด้านล่างหรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก งานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งการเลี้ยงดูมานาประจำวันจัดที่คริสตจักรใจสมานสุขุมวิทซอยหกกรุงเทพมหานครวันเสาร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนคริสต์ศักราช สองพั ยี่สิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีประตูเปิดเข้าร่วมงานตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปแล้วพบกันนะครับในงาน ยี่สิบห้า ปีแห่งการเลี้ยงดูมานาประจำวัน
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเรา นะครับจะแจ้งผลการรับฟังให้คำแนะนำติชมหรือมีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหกหก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระบิดาผู้ทรงเมตตา ข้าวิงวอนเฝ้าทูลพระองค์โปรดทรงรับฟัง ถ้อยคำของใจ โปรดทรงนำให้คนมากมาย ได้เข้ามาในทางพระองค์เปลี่ยนแดนมืดมน สู่ความงดงาม เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ โปรดทรงนำให้คนมากมาย ให้แผ่นดินได้เป็นพระพรประกาศพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพื่อทุกคนจะ มา กราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ โอ้ เป็นของพระองค์ เพื่อทุกคนจะ มา กราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย เพื่อทุกคนจะมา กราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการเพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไทย แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์นี้จะเป็นของพระองค์ ให้ทุกหัวใจได้น้อมก้มลงนมัสการ นมัสการสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเพราะเป็นไทย ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์